ทุกคนกำลังเข้าไปเคลื่อนที่
โอเคเคลื่อนที่
ไป
เหมือนเดิม
ไป
เช็คอยู่เช็คอยู่
ไป ไปด้านซ้ายซ้ายก็ด้านซ้าย cover ด้วย cover ด้านหน้าระวังชั้นสอง
เช็คกระสุนก่อนกระสุนแบบ
Look at all this smoke, Jesus.
โอเค
โอเคไปข้ามฝั่งฝาก cover หน่อย
คนกลับไปที่เดิม คนพยายามตำแหน่ง
โอเคผม cover ให้แล้วไปเข้ามา
Alpha อ่า Alpha four cover Alpha four cover
พอทู cover อยู่ขนุน
cover เอาแล้วก็ Alpha two วิ่งวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป Alpha two วิ่งออกไปเลย Alpha two อยู่ไหน
cover อยู่
โอเคโอเคงั้นผมวิ่งออกไปนะ
Fun. Thailand. Hey, for
โอเค
คนประจำตำแหน่ง
Oh, when you wear a gas mask,
เช็คหลังให้ครับ
bad.
โอเค
ไม่เป็นไรผม cover ให้อยู่ไปผมยิงกดให้ไปเลย
มาเลยคุณมาเลยถึงเวลาที่คุณต้องมาเลย
โอเค
คุณมาเลยผมผมให้มามา
เดี๋ยวผมมาละ
โอเค ไป ประจำตำแหน่ง เหมือนเดิม ไปซ้ายไปซ้ายคนหนึ่งไปซ้าย
ด้านหน้าสิบสองนาฬิกา
ใครลงใครลง
Alpha four ล่วงแล้ว
โอเคโอเค ผมคิดว่า Alpha four Alpha two เปลี่ยนชุด โอเค Alpha Alpha two เคลื่อนที่
โอเค
โอเค
เช็ค
ลองด้านซ้าย
ชั้นสอง
โอเครับทราบ เช็คอยู่
ด้านซ้ายด้านซ้าย โอเค
โอเค ห้องนี้
เคลียร์
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอเค อ่า Alpha ทูขึ้นไปที่ไปซ้าย
ผมมาละ
ซ้ายสุดโอเคไป
โอเค
ไป
เกิดที่
ไฟมาแล้ว
โอเค Alpha ทู ไปเลย โอเค go เล่น scope ไว้นะอย่าปล่อยอย่าปล่อยนะไปไปไปตับอยู่ข้างบนชั้นชั้นบนชั้นบน
ชั้นสองชั้นสองชั้นบน
นอนนอนนอนกดยิงเลยยิงเลยยิงเลย
การเอง
ยิงเลย
reload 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 reload
โอเค cover อยู่ cover อยู่
Cover cover
โอเคออกออกขวาหน่อยผมอยู่ข้างหลังผมออกขวานะ Alpha five Alpha three ออกขวา
ไปผมกดให้อยู่
โอเค Stand by stand by โอเค Alpha two
ชั้นสอง
โอเคเคลื่อนที่ จัดตำแหน่ง
Alpha five ไปเลย โอเค โอ้ shit โดนระเบิด
โอ้
โอเคเกิดพอดี
แล้ว เดี๋ยวฟอทีนำหน้าเลย เราต้องรีบเข้าไปแล้วล่ะ
โอเคโอเคสั่งเลย สั่งยิงระเบิดไปเลย ไปอ๋อไม่ผมคิดว่าผมเป็น commander ลืมตัวเลย มาละชิบหายละ
Reload
ยิงกดจากด้านนอก ไอ ดี ไอ ดี
ทาง เดี๋ยวกูกูยิงกับ
เอาโมโลท็อปกับ
มองมอง โอเคผมตาย นี่นะอย่าเพิ่งทำลายรถนะ
โอ้โหยังอยู่ที่เดิม ถอยออกมาไฟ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 
บนหลังคาบนหลังคา
ชิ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 
รู้ อ่า I'm on the gun right now. I'm on the car. Don't shoot me, I'm on the car.
โอ้โห
Okay.
มาจากไหน
ผมว่าเต็มเซิร์ฟแน่
They're up ahead! Get moving, yalla! Yeah, let's roll! Roger that!
Regroup ไหม
ผมเนี่ยอยู่ล่างสุดเลย
Regroup ครับ Regroup regroup
Regroup ก่อนก็ได้
อยู่ที่
regroup ก่อน
อยู่กูก่อนนะ
โอเค
โอเคตั้งกูก่อนตั้งกูก่อน Alpha ทูนำหน้าเลย Alpha
สับ
Alpha สามตาม Alpha สามอยู่ไหน
ผมไปด้านไหน
Alpha ไฟอยู่ข้างหลัง cover หลัง โอเคไปเดินเลยเดินเลยเดินเลยไปเลย ช้าช้าช้า ไปไปเดินไปเลย
โอเคซ้ายไม่มี
อ่าใครอยู่ใครอยู่ในรถ ใครขับรถอยู่ ทีมใช่ทีมไหม
ผมเจอเพื่อน คนหนึ่งไม่ใช่เพื่อนเรา
โอเคโอเคปล่อยปล่อยไปเดินไปเดินไป เดินไปด้วย
ตำแหน่งศัตรูอยู่ตรงไหน เอาผมเห็นแล้ว
We have enemy northeast!
อยู่ตรงไหนรถ ไม่มีอะไร
ล่วง โอเค เดินไปต่อเดินไปต่อเดินไปต่อนะ โอเค สะดวก
รถอะต้องต้อง เราต้องเดินตามรถปลอดภัย ไป
ซ้ายเคลียร์
ขวาเคลียร์ โอเคคุณก็หันหันหลังนะหันหลังแล้วเดิน คนหันหลังแล้วเดิน เดินเดินตามผมนะเพื่อจะ cover หลัง
ข้ามคูน้ำ
เช็คซ้ายขวา
เดินเร็ว
โอเคขวาเคลียร์
ตั้งแถวประจำตำแหน่ง
โอเค
คนไปทางหนึ่ง
โอเค อ่ะซ้ายออกเลยหนึ่งสองสามมาโอเค
อ๋อ
ตามมา เช็คห้อง ไป ไปเลย
มีประตู
โอเคไปเลยไปเลย ไปไปเข้าแล้ว
เคลียร์
โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอเคเคลียร์ ลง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  เราต้องประจำอยู่ตำแหน่งข้างบนแล้วถอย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 มามาอีกชั้นสองมา
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ถอย ตรงนั้นไม่ปลอดภัย ตาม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  หมอบหมอบ เข้าไฟหมอบหมอบ โมโหเลยขาด ใครที่อยู่ตรงหน้าต่างคือ มีหลัง
โอ้เดี๋ยว ดูด้านหลังวะ
อ๋อ
I'm reloading.
เดี๋ยว
โอเค ประจำ
เคลียร์ เคลียร์ไปมาเคลียร์ที่แล้วเคลียร์ที่เคลียร์ที่ เคลียร์
ตรงนี้ก่อน
โอเคโอเคพยายามตำแหน่งไว้ใครที่อยู่ตำแหน่ง Alpha Alpha ไฟคือคุมข้างหลังนะ
รับทราบ
Alpha
โอเค
three ก็เดินตาม Alpha two Alpha two เคลื่อนที่เลย ตามไปตามไป
ไปที่
ขวา
ไปตรงนั้นใช่ไหม
ขวา ใช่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 ห้อง
ขึ้นข้างบน
ใจเย็นใจเย็น อันนี้ใช่ใช่ใช่ทีมเดียวกันไหม โอเคโอเคไป พร้อมยังเข้าเลย
ไป
เข้าเลยเข้าเลย
ไปก่อน ดูข้างหลังไว้ดูข้างหลัง
โอเค ไป
Supply อยู่
เดี๋ยวเอาลุยสะพาย
I'm going to reload.
พร้อมยังพร้อมยังออกเลย
โอเคพร้อมละ
เอาความดีก่อนออกเลย โอเคออก
โอเค ไปด้านซ้าย ด้านหน้าสองนาฬิกา
ข้างหน้าข้างหน้า
เคลื่อนที่ไปด้านซ้าย
โอเคโอเค
เพื่อนระวัง
Reloading weapon!
ด้านหน้าสิบสองนาฬิการะยะไกลเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวดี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 
จัดจัด reload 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 ขอขอแทนตำแหน่ง
ดี ดีดีรอรอรอ รอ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 
โอเค ประจำประจำประจำถอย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  ซ้ายซ้ายโอเค จุดห้าศูนย์กด
Reload reload
โอเค กำหนึ่ง
เออเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่แบบ อะไร
เอาไฟดูดูข้างหลังไว้
ได้
ด้านหน้า ไว้ good kill good kill ขวาขวา
เข้าไปข้างในเลยครับไม่ได้ไม่ทันแล้ว
ด้านหน้าด้านหน้า
ข้างหน้ามาข้างหน้ามา
หน้ามีเพิ่มหน้ามีเพิ่ม สองนาฬิกา
Fuck! Someone's down! I need to load!
Reload
ดาว ด้านหลังเป็นไงบ้างเอาไฟ
เคลียร์เคลียร์ reload reload
reload reload ฝากแทนตำแหน่งระวัง
เฮ้ย
โอเค reload เรียบร้อย
ผมว่าเราเข้าไปช่วยนายดีกว่า
หลังมา
Reload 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 reload
มามาแล้วซ้ายขวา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 กำลังมา
โอเคช่วยเอาไฟอยู่
ข้างในเหลือคนเดียวเราต้องการ
โอเคกำลังไปกำลังเสริม ตามไปตามไป
ไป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 เร็วเร็วเร็วต้องรีบแล้วไป ดูด้านซ้าย ขวาผมดูด้านซ้าย
ซ้าย
หลังหลังโอเคเคลียร์
ด้านซ้ายตัว
ขวาขวาไปขวาไปอีกขวาไป
ต้องทางด้านซ้าย ซ้ายไปปลอดภัยซ้ายไปปลอดภัย
ฝั่งซ้ายฝั่ง
ด้านหลังขวา
ประตูหลังเต็มประตูที่เราเข้าไปเยอะมากกำลังมา
Reload
ไวกิ้งไวกิ้งไวกิ้ง
โอเคเข้าไปละ
Three down three down
เวทครับ โอเคเขียวแล้ว
ยังมีอยู่ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์
ระวังระวังระวังจุดห้าศูนย์จุดห้าศูนย์ enemy อย่าไปสู้อย่าไปสู้
ดาวดาว
โอ้
อะไรตัวเดียว
เยี่ยม เยี่ยม
เคลียร์เคลียร์
โอเคผมรออยู่ห้องนี้นะ
อุ๊ enemy spotted
รออยู่ห้องนี้ตามผมมาดูแผนที่หน่อย
โอเค ผมอยู่ที่เดิม ในห้อง
ยังพร้อมยังพร้อมยัง
โอเค
โอเคไปดี
เข้าเลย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 
ยังยังโอเคไป ได้เสียง ไป
เช็คอะไร
เข้าเลย
ออกขวา
ดาวอัลฟาทูดาวแล้ว
รออยู่แล้ว
อัลฟาโฟดาว
เอ่อ โอเคโอเค โอเค หลังนี้เคลียร์ โอเคอ่าอัลฟาทูเคลื่อนที่ โอเคลงมาเลย นั่งไว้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 
Enemy down.
ซ้ายเคลียร์
โอเค ห้องนี้เคลียร์แล้วเช็คซ้ายเช็คขวา โอเค ฟ้าตามมาตำแหน่งนี้ โอเค ฟ้าออกเลย ออกโอเค
Loading! Loading!
โอเค
ระวังขวา
เช็คขวาให้
ผมลงแล้ว
ด้านบนยังเยอะ
Loading!
ไปเสริมเพื่อน ดูดูบันไดไว้ดูเช็คเล็งดูบนไว้เล็งบนบนไว้คนคนอยู่ด้านล่างก็เช็คล่าง
รับทราบ
โอเค
Everyone have their equipment!
จำจำตำแหน่งเอ้ยโดนมาโดนมาครบครบครบ
เดินมาเดินมาระวังระวัง
Green, dude, let's go! Hey, I'm gonna load up!
อ้าว
บันได โอ้ประตูเอบันไดเสียแล้วผมลงแล้ว
ผมเช็คบันไดให้อยู่
Minigun support to this area! Station! This is Observer. We need you to send Cleric. Can you get them over here?
ตรงนั้นเป็นไงบ้างครับตรงนั้นเป็นไงบ้าง
เยี่ยมกันเลย
ลองรถจุดห้าศูนย์
บันไดเยอะมากบันไดเยอะมาก
Taking fire! Hey, enemy Foxtrot! Oh, okay, they're shooting at us. Target down.